สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเต้ช่อง MoonSainT นะครับ ก็ผ่านมาสักพักแล้วครับ กับตัวของ ไอ เอส ห้า ที่ปล่อยมาให้ในเซิร์ฟ Global ได้เล่นกันนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในวิธีที่จะทำให้เราสามารถเคลียร์ฉากจบแรกภายใน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้เลย โดยก่อนที่จะเริ่มกันเนี่ยก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของผมไว้นะครับ รวมถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมไปถึงไลฟ์ต่างๆจากช่องของผมนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยก็มาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเพื่อนๆจะเป็นต้องเล่น ไอ เอส ห้า มาก่อนแล้วระดับหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปอัปเกรดตัวของ Historical Reconstruction นะครับ หรือว่า passive ประจำ ไอ เอส นี้ก่อนนะครับ โดยสิ่งที่จำเป็นต้องอัพเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สอง อย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือตัวของ Scout Node และอย่างที่ สอง คือตัวของ Blueprint Squad นะครับ Scout Node เนี่ยจะเป็น node พิเศษที่เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีทางเลือกให้รับครบฟรีๆสองหน่วย หรือนำโอเปอเรเตอร์ของเรานะครับเข้าไปฝึกในห้องกาลเวลา โดยจนกว่าจะจบชั้นนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้งานตัวละครที่เราเลือกไปฝึกใน node นี้ได้นะครับ จนเมื่อขึ้นชั้นถัดไปแล้วเนี่ยเราถึงจะได้ตัวละครนั้นกลับคืนมาพร้อมกับขึ้น Elite สอง นะครับ ส่วนตัวของ Blueprint Squad เนี่ยจะเป็นรูปแบบการเล่นที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรี node ฟรีได้หนึ่งครั้งในแต่ละ node นะครับ โดยที่ไม่เสีย plan หรือว่ากุญแจสารพัดประโยชน์ของเรานะครับ ถัดมาเนี่ยในเรื่องของตัวละครนะครับ เพื่อนๆควรต้องมีตัวละครแบกใน ไอ ดี เนี่ยอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ เพื่อที่จะเอาไปสู้บอสในชั้น สาม นะครับ เพราะว่าในรูปแบบการเล่นเนี่ยเราแทบจะไม่ได้สู้กับอะไรเลยนะครับทำให้เราเนี่ยแทบจะไม่มีตัวละครหรือของสะสมเพิ่มเข้ามาในทีมเลย โดยตัวละครที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างวิซาเดล ตารันตูย่า โลกอส โกลเด้นโกล แล้วก็ตัวของเอล่านะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีตัวละครที่สามารถ หนึ่ง วี ทั้ง map ได้เนี่ยเพื่อนก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ไม่ได้จำกัดได้เฉพาะตัวละคร ห้า ตัวที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้นะ หรือถ้าหากไม่มีตัวละครจริงๆเนี่ยช่วงเลือกตัวละคร สาม ตัวแรกเนี่ยให้ยืมตัวละครของเพื่อนมาใช้ก่อนนะครับ ในการเล่นนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องของน้ำหนักนะครับผม เพราะว่าเราต้องการให้น้ำหนักเนี่ยเราแบกเกินจนเข้าโซนสีเหลืองตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับว่าทำไมเราถึงต้องการอย่างนั้นนะ ต่อมาในเรื่องของการเล่นนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยเราจะรี node ทิ้งตลอดเวลานะครับเพื่อหา Low Node Encounter นะครับ โดยในชั้นหนึ่งเนี่ยเราจะต้องภาวนาให้เจอ node Fated Encounter และก็ After the Story Ends ให้ไวที่สุดนะครับ เพราะถ้าหากไม่เจอเนี่ย run นี้จะเหนื่อยมากๆนะครับ หรืออย่างน้อยๆเนี่ยให้เจอ node แจกเงินหรือ Hope ก็ยังดีนะ โดยถ้าในชั้นหนึ่งเนี่ยเราไม่เจอทั้งสอง Encounter นี้เลยเนี่ยผมแนะนำให้รี run นั้นทิ้งไปเลยนะครับ เราเน้นทำรอบกันอยู่แล้ว แต่ถ้าเจอแค่อันใดอันหนึ่งเนี่ยก็ให้ไปภาวนาเจออีกอันหนึงในชั้นที่สองไปให้ไวๆนะครับ ตัว Fated Encounter เนี่ยจะให้เราเลือกระหว่าง Doodle of Hope และ Talon of Hatred นะครับ ให้เราหยิบตัวของ Doodle of Hope เท่านั้นนะครับ ของสะสมชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้เมื่อเรารี node ทิ้งเนี่ยเราจะการันตีไม่เจอ node ต่อสู้ระดับยากแน่นอนนะครับ แต่ยังสามารถเจอ node ต่อสู้แบบธรรมดาได้อยู่นะ นี่เนี่ยจะทำให้เราสามารถหลบการ roll และไปออกอะไรที่มันแย่กว่าเดิมเสมอได้นะครับ ส่วน node After the Story Ends เนี่ยจะให้เราเลือกรับระหว่าง Home Dust หรือว่า Shrivel and Sprout นะครับ ให้เราหยิบตัวของ Shrivel and Sprout นะครับที่เป็นตัวของสีเขียวๆนะ โดยเจ้า Lingerer ชิ้นนี้เนี่ยไอตัวแผ่นหินชิ้นนี้เนี่ยเมื่อขึ้นชั้นใหม่แล้วมันจะแตกตัวออกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีอยู่ หนึ่ง แผ่นมันก็จะแยกออกมาเป็น สอง แผ่น หรือถ้ามี สอง มันก็จะงอกออกมาเป็น สี่ เลยนะครับ โดยเราเนี่ยจะต้องเก็บรวบรวมไอ้เจ้าแผ่นนี้เนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อเอาไปแลกเป็นของสะสมเพื่อรับ buff ไปตบบอสนะ โดยเมื่อเราได้รับมาแล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปผสมมันเล่นนะครับ ให้เราเก็บไปผสมในชั้น สี่ ชั้น ห้า จะดีมากๆนะครับ ยกเว้นในกรณีที่ช่องกระเป๋าของเรามันเต็ม และจำเป็นต้องผสมจริงๆเนี่ยก็เอาไปผสมเพื่อไม่ให้น้ำหนักมันเกินกระเป๋าก็เพียงพอแล้วนะครับ อย่างต่อมาที่จะแนะนำเลยก็คือเมื่อถึงร้านค้าและชั้นหนึ่งแล้วเนี่ย ให้พยายามซื้อตัวละครแบกสำรองเอาไว้ถ้าทำได้นะครับ โดยตัวละครที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะให้หยิบตัวละครสายลงเร็ว อย่างเช่น Phantom ยาโตะคิริน เท็กซัสอัลเตอร์หรือตัวละครสาย Agent Vanguard นะครับ เช่นตัวของ Ines หรือคาทาบายนะครับ อย่าเพิ่งรีบอัปเกรดตัวละครตัวแบกของเราในตรงนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อขึ้นชั้นสองเนี่ยเราก็ให้เรา re node เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือรอบนี้เนี่ยให้เราพยายาม re node หาตัวของ node Scout นะครับเพื่อเอามาอัปเกรดตัวแบกของเราฟรีๆนั่นเอง นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะไม่อัปเกรดตัวแบกของเราจากร้านค้าในชั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัว node ที่เราไม่สามารถรีรีทิ้งได้เนี่ยจะมีตัวของ node possibility นะครับ node False or Truth นะครับ node ที่จะให้เราแลกทรัพยากรนะครับหรือว่าแล้วก็ตัวของ node boss นะครับสาม node นี้จะเป็น node ที่เราไม่สามารถรีทิ้งได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราเล่นเนี่ยให้ให้เราพยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางที่เราจะวิ่งไปเจอตัวของ possibility นะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราขึ้นถึงชั้น สาม แล้วก็ให้เราทำการ re node ต่อไปนะครับหลบการต่อสู้ให้ได้มากที่สุดนะครับและในชั้นสามเนี่ยอย่าเผลอเอาตัวละครไปฝึกใน node Scout นะครับเพราะจะทำให้เราไม่สามารถใช้งานตัวละครนั้นๆได้จนกว่าจะผ่านชั้นนี้หรือก็คือชั้นของบอสนั่นเองนะทำให้ถ้าเกิดว่าเราเผลอเอาตัวไปฝึกเนี่ยมันจะทำให้เรามีตัวละครในทีมน้อยลงกว่าเดิมนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยการเล่นรูปแบบนี้ของเราเนี่ยมันจะมีตัวละครที่น้อยมากๆอยู่แล้วนะ เพราะเราแทบไม่เข้า node ต่อสู้เลย การเสียตัวละครไปอีกหนึ่งตัวเนี่ยอาจจะทำให้ run ของเราจบตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าสิ่งต่อมาที่ต้องภาวนาให้เจอเลยก็คือ node Encounter ที่มีชื่อว่า Lost Treasure นะครับ โดย node นี้เนี่ยจะมีทางเลือกให้เรา สี่ ทางนะครับ อย่างแรกเลยก็คือรับของสะสมเซตกษัตริย์ หนึ่ง ชิ้นนะครับ อย่างที่ สอง เสียเลือดฐาน ห้า หน่วยเพื่อรับของสะสมเซตกษัตริย์ สอง ชิ้น อย่างที่ สาม หากเรามีเลือดฐานเหลือ หนึ่ง เมื่อเข้า node นี้เนี่ยเราจะได้รับของสะสมเซตกษัตริย์ทั้งหมดนะครับ หรือว่าอย่างทางเลือกที่ สี่ คือการรีเลือดฐาน สาม หน่วยนะจำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าให้เราแบกของให้น้ำหนักเนี่ยอยู่ในโซนสีเหลืองตลอดเวลานะครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องทำอย่างนั้น เพราะเราต้องการให้เลือดของเราเนี่ยเหลือ หนึ่ง เมื่อเราเข้าเมื่อเราเจอ node นี้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องการของสะสมจากเซตกษัตริย์เนี่ยมา buff ให้กับทีมของเรานะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้สู้อะไรมากนะครับทำให้เราเนี่ยไม่มีของสะสมที่จะมอบ buff ให้กับเราเยอะมากนักนะ ตัวของสะสมเซตกษัตริย์เนี่ยเลยจำเป็นกับทีมเรามากๆนะครับ โดยของสะสมของเซตกษัตริย์เนี่ยหรือว่า King Relic เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ได้แก่ King's Armor นะครับ ชุดเกราะของกษัตริย์เนี่ยจะให้โล่ฐานทันที สาม หน่วย จะแปลงเลือดทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ให้กลายเป็นโล่นะ แล้วทุกครั้งที่จบการต่อสู้เนี่ยเราจะเสียเลือดฐาน หนึ่ง หน่วย แต่ได้รับโล่ฐาน หนึ่ง หน่วยเหมือนกันเช่นกันนะครับ King's Legacy นะครับมรดกของกษัตริย์เนี่ยที่จะทำงานก็ต่อเมื่อเลือดฐานเราเหลือ หนึ่ง นะครับโอเปอเรเตอร์ทุกคนเนี่ยจะรับแต้ม skill หนึ่งหน่วยพร้อมกับ regen เลือด สามเปอร์เซ็นต์จาก max เอช พี ทุกๆ สอง วินาทีนะครับ King's New Lance นะครับหรือว่าหอกใหม่ของกษัตริย์เนี่ยจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเลือดของเราเหลือ หนึ่ง นะ โดยพันธมิตรของเราทุกคนเนี่ยจะตีเร็วขึ้น ห้าสิบ หน่วยนะครับและชิ้นสุดท้ายก็คือตัวของ King's Crown นะครับมงกุฎของกษัตริย์เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเลือดฐานของเราเหลือ หนึ่ง หน่วย โดยพันธมิตรของเราทุกทุกคนเนี่ยจะรับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าหากว่าเรามีเซตของสะสมเซตกษัตริย์เนี่ยมีมี สาม ชิ้นนะครับขึ้นไปเนี่ยเราจะรับพลังโจมตีมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับโดย node นี้เนี่ยเราต้องภาวนาให้เจอก่อนจะสู้กับบอสในชั้นที่ ห้า นะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะเหนื่อยมากๆเพราะมี buff น้อยเกินไปก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรา re node ไปเรื่อยๆจนถึงชั้นที่ ห้า นะครับเมื่อเราถึงชั้นที่ห้าเนี่ยก็ให้ทำการผสมของทุกอย่างในตัวให้เรียบร้อยนะครับอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าเราเจอตัว node Encounter After the Story End ที่เราได้แผ่นถั่วงอกมาเนี่ยเราจะมีถั่วงอกติดตัวมาเยอะมากๆนะครับให้ทำการผสมให้เรียบร้อยนะครับให้ค่าน้ำหนักของเราเนี่ยกลับมาอยู่ในโซนปลอดภัยสีเขียวนะแล้วก็เข้าไปตบบอสได้เลยที่ผมแนะนำให้หยิบตัวละครสายลงเร็วมาเนี่ยก็เพราะว่าตัวของบอสจากจบแรกเนี่ยหากเราถอนตัวละครออกจากสนามในตอนที่บอสยังยืนบนสนามเนี่ยตัวละครนั้นเนี่ยมันจะติดอยู่ในโลงศพนะครับทำให้เราต้องเอาเพื่อนไปตีโลงให้แตกก่อนมันถึงจะรับเวลาลงสนามใหม่ได้และลงสนามใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นะทีนี้เนี่ยตอนที่บอสมันกำลังจะเข้าสู่เฟสสองเนี่ยบอสมันจะทำการย้ายตัวละครทุกตัวบนสนามเนี่ยไปยังพื้นที่แบบสุ่มนะครับทำให้ตัวแบกของเราเนี่ยอาจจะมีจุดที่ตีบอสไม่ได้นะคำแนะนำของผมเลยก็คือในช่วงที่เรากระทืบบอสเฟสแรกเสร็จแล้วเนี่ยให้เรารีบถอดตัวละครตัวนั้นออกทันทีนะครับแต่ยังไม่ต้องรีบเอาตัวละครไปตีลงลงศพนะรอให้บอสไล่คาถาย้ายย้ายลงเสร็จจนเข้าเฟสสองแล้วเนี่ยค่อยเอาตัวละครสายลงเร็วไปเคาะลงให้แตกนะครับป้องกันปัญหาที่ว่าตัวละครที่เราเอาลงไปเนี่ยมันเคาะลงไม่ทันนะและโดน warp ไปยังที่อื่นนะครับโดยที่ผมแนะนำแฟนทอมเนี่ยเพราะว่าพี่เขามีโมดูลเฉพาะตัวที่จะทำงานใน เอ เท่านั้นนะโดยโมดูลนี้เนี่ยจะทำให้ทั้งตัวพี่ทอมและก็ร่างเงาเนี่ยสามารถลดระยะเวลาลงสนามได้อีกครั้งนะครับหนึ่งวินาทีทุกครั้งที่โจมตีนะครับทำให้ทั้งพี่ทอมและร่างเงาเนี่ยสามารถมีระยะเวลาลงสนามใหม่อีกครั้งเป็นศูนย์ได้เลยนะแถมที่เลเวลสามเนี่ยร่างเงาของพี่เขานอกจากจะเก่งขึ้นแล้วเนี่ยยังจะไม่กินสล็อตลงสนามของตัวละครอีกด้วยนะแถมทุกครั้งที่ร่างเงาลงสนามเนี่ยมันจะไปทำให้ skill ของพี่ทอมสามารถทำงานได้อีกรอบนะครับสามารถ stack ได้แปดรอบเลยโดยการเอามาใช้คู่กับ skill สองเนี่ยมันสามารถ stack damage ให้กับตัวของพี่ทอมเป็นหมื่นได้เลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเอาพี่ทอมเนี่ยไปยืนชนเลนได้ง่ายๆเลยนะเพราะพี่เขาเนี่ยแทบจะฟันตัวละครกิกี้หักเป็นสองท่อนเหมือนป๊อกกี้ได้เลยนะและนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนคิดวิธีนี้ขึ้นมาเองนะก็ไปเจอมาแล้วก็เห็นว่าเออมันเล่นง่ายดีแถมมันประหยัดเวลาอีกด้วยนะก็เลยเอามาแชร์ให้ชมกันนะครับหากมีข้อมูลไหนผิดพลาดหรือตกหล่นไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหรือถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถพิมพ์ทิ้งไปที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมตามอ่านอยู่ตลอดนะโดยหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของผมไว้นะครับรวมถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมไปถึงไลฟ์ต่างๆจากช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ